สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะกดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมค่ะกดตัวข้างบนตัวที่3เพราะว่าตัวนั้นสำคัญมากๆท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายดูดวงดูเพื่ออยู่เหนือดวงอย่าดูดวงเพื่อเดินตามดวงนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปเพราะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะชาวราศีสิงห์มีข่าวดีมาบอกและการเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้พลาดไม่ได้เลยทีเดียวมีเรื่องดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะคลิปนี้ท่านสามารถรับชมได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยนะคะชาวราศีสิงห์เอาละค่ะชาวราศีสิงห์มาเริ่มฟังกันเลยนะคะดวงชะตาของท่านในช่วงวันที่ 1-15 พฤษภาคม ปี 65 จะเกิดอะไรขึ้นกับท่านบ้างในช่วงระยะเวลานี้การงานจะราบรื่นไหมการเงินจะติดขัดหรือไม่โชคลาภของท่านจะมาในรูปแบบใดสุขภาพความรักของท่านเป็นยังไงกันบ้างดีก็จะบอกว่าดีค่ะแต่หากว่ามีเรื่องที่ท่านนั้นจะต้องระมัดระวังก็จะเตือนให้ท่านนั้นได้รับรู้รับทราบล่วงหน้าด้วยเช่นเดียวกันนะคะเรียกได้ว่าจะไม่ปิดบังในสิ่งที่ไม่ดีจะเตือนท่านให้รู้ล่วงหน้าอย่างแน่นอนค่ะเรามาเริ่มที่การงานกันก่อนเลยนะคะเป็นอันดับแรก ช่วงระยะเวลานี้การงานของชาวราศีสิงห์นะคะหากท่านกำลังเริ่มต้นที่จะทำอะไรใหม่ๆเช่นหน้างานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือว่างานชิ้นใหม่หรือกำลังเริ่มที่จะลงทุนอะไรใหม่ๆก็ตามขอให้ท่านมุ่งมั่นตั้งใจทำให้เต็มที่ไม่ต้องวิตกกังวลกับปัญหาต่างๆที่ท่านนั้นยังแก้ไขไม่ได้หากไม่จำเป็นอย่าเพิ่งแก้ไขนะคะในช่วงระยะเวลานี้ปัญหาเก่าๆให้หยุดเอาไว้ก่อนให้ท่านมุ่งมั่นตั้งใจทำงานใหม่ก่อน อย่านั่งวิตกกังวลว่าท่านจะไม่สามารถแก้ไขกับปัญหาได้เพราะสุดท้ายแล้วพอท่านปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งปล่อยให้เวลามันผ่านไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวท่านค่อยกลับมาหาทางแก้ไขท่านจะสามารถแก้ไขได้และแก้ไขได้ง่ายกว่าที่ท่านจะพยายามแก้ไขในตอนนี้ซะอีกนะคะหากท่านพยายามแก้ไขกับปัญหาเก่าๆควบคู่กับการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆท่านจะแย่ท่านจะคิดอะไรไม่ค่อยออกเรียกว่าไอเดียไม่ค่อยมา สมองก็จะตื้อๆตันๆคิดอะไรมันก็ไม่โล่งไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรก็ตามหากกำลังเป็นอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะ ลองนำไปปรับใช้กับท่านดู เพราะนี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับท่านให้มุ่งมั่นตั้งใจทำหนึ่งอย่างในช่วงนี้ล่ะ อะไรที่เก่าๆอย่าเพิ่งไปแก้ไขหากเรื่องนั้นไม่จำเป็นจริงๆนะคะ และช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังเรื่องการนัดหมายต่างๆให้มากๆ เพราะว่าท่านจะโดนเลื่อนนัดผิดนัด ท่านจะทำอะไรจะต้องมีแผน2แผน3สำรองเอาไว้บ้าง และช่วงระยะเวลานี้ท่านจะเจอกับคนที่ไม่มีสัจจะวาจา โดยเฉพาะนัดที่เกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทอง ระวังเขาจะไม่ทำตามที่เขารับปากกับท่านเอาไว้ และช่วงนี้อย่าเชื่อใจใครอย่าไว้ใจใครง่าย หากมีใครมาชักชวนให้ท่านลงทุนต่างๆนานา ท่านจะต้องคิดก่อนเสมอว่าเขามาหลอกลวง เพราะว่าการที่เขามานั้นเขาจะนำผลประโยชน์ที่มหาศาลมาหลอกล่อ อย่าให้ความโลภความอยากมีอยากได้มาครอบงำจนทำให้ท่านนั้นหน้ามืดตามัว ลืมนึกถึงสิ่งที่จะเป็นไปได้ ถ้าท่านสนใจอยากจะลงทุนจริงๆ ให้ท่านศึกษาให้ดีๆ ปล่อยให้วันเวลาผ่านไปหลายๆวันแล้วค่อยตกลงนะคะ ที่ต้องเตือนแบบนี้ก็เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านมีดวงที่จะโดนหลอกโดนโกงนั่นเองค่ะ จะมีคนเข้ามาหวังผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างจากตัวท่าน และหากท่านทำงานประจำในช่วงนี้ให้ท่านละเอียดรอบคอบในการทำงานให้มากที่สุด โดยเฉพาะท่านที่ทำงานเกี่ยวกับตัวเลข ท่านที่ทำงานอยู่จุดสำคัญสำคัญทำงานเกี่ยวกับการเช็คนั่นเช็คนี่ ทุกอย่างจะต้อง โปร่งใสตรวจสอบได้ และจะต้องมีความละเอียดรอบคอบในการทำงานเพิ่มความละเอียดเข้าไปอีกในช่วงนี้ เพราะศัตรูในที่ทำงานเขากำลังจ้องที่จะทำลายท่านอยู่นะคะ และช่วงนี้พยายามรักษาภาพลักษณ์ให้มุ่งมั่นตั้งใจทำงานให้เต็มที่ อย่าเพิ่งมีปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่ อะไรที่ท่านคิดว่าไม่ถูกต้องก็ให้นิ่งๆไว้ในช่วงนี้ เพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่กำลังจ้องที่จะเล่นงานท่านอยู่ด้วย ทั้งศัตรูและผู้ใหญ่กำลังจ้องอยู่นะ แต่หากช่วงนี้ท่านมุ่งมั่นตั้งใจทำงาน ขยันเข้าออกตรงเวลา เรียกได้ว่าไม่มีข้อบกพร่องใดๆ หากท่านติดขัดมีปัญหานะคะ ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ แสดงว่ามีทั้งข้อดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ และก็มีเรื่องที่ท่านจะต้องระมัดระวังผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเช่นเดียวกัน นี่แหละค่ะคือข้อดีของการดูดวง ในเมื่อเรารู้ล่วงหน้าเช่นนี้แล้ว เราก็เตรียมตัวไว้ให้ดีนะคะ ฉะนั้นจงระมัดระวังในสิ่งที่เตือนนะคะ เพราะว่า ในช่วงระยะเวลานี้มันจะมีดวงดาวบางอย่างให้คุณและให้โทษแก่ท่านนั่นเองค่ะ หลักๆช่วงนี้ปัญหาที่ท่านเจอมักจะเกิดจากคนรอบข้าง จะมีคนทำให้งานของท่านตกหล่นเสียหายหรือว่า ทำให้งานของท่านนั้นผิดพลาดมีปัญหา คนที่จะแก้ไขก็จะกลายเป็นท่าน ความยุ่งยากจะตกมาที่ท่าน หรือแม้แต่คนรอบข้างจะทำให้ท่านอึดอัดหงุดหงิดง่าย จงระมัดระวังอารมณ์ของตัวท่านเองให้ดีๆ อย่าใจร้อนปากไว แล้วเดี๋ยวเรื่องยุ่งๆมันจะตามมานั่นเองนะคะ เอาละค่ะมาที่การเงินของท่านกันบ้าง ช่วงนี้ชาวราศีสิงห์การเงินของท่านนั้น ถือว่าดีขึ้นกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ ท่านมีดวงจะได้เงินพิเศษที่ไม่ใช่เงินเดือนที่ท่านได้ รับเป็นประจำอย่างแน่นอน บางท่านได้เงินที่ท่านรอคอย หรือจะมีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงิน แต่ขอบอกล่วงหน้านะคะว่าการเงินที่ท่านจะได้ในช่วงนี้มักจะมีอุปสรรคและมีปัญหาติดขัดก่อนเสมอ ท่านได้แน่ค่ะ แต่ว่ามันจะเหนื่อยก่อนนั่นเองนะคะ หรือจะต้องทำอะไรก่อนจึงจะได้เงินนั้นมานั่นเองค่ะ สมมุติว่าถ้ามีคนนัดจะใช้หนี้แต่ว่าถึงเวลาโอ้เขาไม่นำมาคืนให้ท่านนะ ถ้าท่านเฉยๆเขาไม่คืนท่านนะ ท่านจะต้องออกแรงทวงถาม บางท่านบอกว่าโอ้เงินเราเราจะต้องถามเขาอีกหรือในเมื่อนัดเราแล้วช่วงนี้คือสิ่งที่ท่านต้องทำจริงๆนะคะ ถ้าท่านไม่ทวงเขาไม่คืนนะ แม้แต่คนที่ท่านเขาไปขอความช่วยเหลือเขานะคะ แต่ช่วงนี้เขาก็จะต้องมีกฎกติกาบางอย่างมาตกลงกับท่านก่อน จะไม่เหมือนเวลาที่ท่านช่วยเขานะ ชาวราศีสิงห์เวลาที่ท่านช่วยใคร ท่านจะช่วยแบบเต็มใจช่วยและจะช่วยแบบไม่มีข้อแม้ แต่พอถึงเวลาที่ท่านจำเป็นและเดือดร้อนจริงๆ เขาไปขอความช่วยเหลือจากเขานะคะ เขาจะยกข้อจะอ้างต่างๆนานาให้ท่านได้ยิน บางท่านแทบจะไม่อยากได้เงินเลยนะ แต่มันก็จำใจอ่ะ หรือไม่ก็บางครั้งเขาจะให้ท่านทำนั่นทำนี่ให้ก่อน เขาจึงจะยอมช่วย ฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะต้องทำใจไว้เลยว่าเหนื่อยมากกว่าจะได้เงินมา แต่ข้อดีของท่านก็คือว่าช่วงนี้ท่านจะมีข่าวดีเข้ามานะคะ ไม่ใช่เรื่องงานก็อาจจะเป็นข่าวดีเรื่องของการเงินค่ะ บางท่านก็รอคอยข่าวงาน บางท่านก็รอคอยข่าวการเงิน ท่านมีดวงจะได้รับข่าวดีนะคะ หรือจะมีโชคนั่นเองค่ะ แต่ว่าข่าวดีแต่ละท่านจะมาในรูปแบบใดเท่านั้นเองนะคะ และหากท่านกลัวจะไม่มีเงินใช้หนี้กลัวว่าการเงินนั้นจะไม่พอใช้ สุดท้ายแล้วท่านจะรอดพ้นไปได้อย่างแน่นอนค่ะ มันจะมีเหตุให้ท่านจะต้องได้เงินมาอย่างแน่นอน หรือไม่ก็ท่านจะสามารถหาทางออก หาทางแก้ไขได้ในที่สุดนะคะ สุดท้ายแล้วมันเป็นสิ่งที่ท่านนั้น จะต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่าย หากท่านได้รับฟังนะคะ แต่หากท่านคิดว่าท่านนั้นจะไม่ มีเงินใช้หรือกลัวจะมีปัญหาเรื่องของการเงิน บอกได้เลยนะคะว่าสุดท้ายแล้วท่านจะมีวิธีจัดการกับปัญหาได้ทุกเรื่อง เรื่องของการเงินและทุกเรื่องด้วยนะคะ เรื่องงานด้วย หากท่านคิดว่าท่านจะแย่ท่านจะไม่แน่แย่อย่างแน่นอนค่ะ ชาวราศีสิงห์ยังไงท่านก็คือสิงห์เหมือนจะลำบากแต่ไม่ลำบากแน่นอน เน้นย้ำให้ท่านได้สบายใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่อาจจะเหนื่อยหน่อยเท่านั้นเองนะคะ เหนื่อยมากด้วยนะ ขอให้อดทนอีกนิดนึงค่ะ ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายภายในบ้านของท่านจะเพิ่มขึ้น หากไม่เสียเงินไปกับการดูแลสุขภาพของใครบางคน ท่านก็จะมีเหตุให้เสียเงินไปกับรถ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง และค่าใช้จ่ายภายในบ้านก็จะจุกจิกมากๆในช่วงระยะเวลานี้นะคะ แล้วทีนี้ก็มาที่ความรักของท่านกันบ้างค่ะ คนโสดช่วงนี้หากท่านเปิดใจ ท่านจะมีโอกาสได้พบเจอกับคนที่ท่านถูกชะตา และช่วงนี้นะคะ ท่านมีออร่าหน้าตาชวนมอง จะมีคนสนใจท่าน เขาอยากจะพูดคุยหรือว่าเขาอยากจะเข้ามาทำความรู้จักกับท่าน ช่วงนี้คนโสดคุยกับใครไม่ได้เลยนะคะ ขอเตือนนะ ไม่เช่นนั้นแล้วเขาจะหาว่าท่านจีบเขาเลยนะคะ หากท่านมีคู่อยู่แล้วอย่าไปคุยกับใครมั่วซั่วนะ จะคุยกันจริงๆก็ให้คุยเฉพาะเรื่องที่สำคัญสำคัญนะคะ ไม่งั้นแล้วก็เรื่องยุ่งๆตามมาเลยทีเดียวละสลัดไม่หยุดไม่หลุดเลยนะ ส่วนท่านที่มีคู่มีครอบครัวนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ท่านและคู่ครอง จะอยู่กันแบบเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น จะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ เป็นที่ปรึกษาให้กันและกันได้ดี หากงอนๆกันอยู่ในช่วงที่ผ่านมาเดี๋ยวจะมีเหตุให้ได้พูดคุยและดีกันในที่สุดค่ะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้าง ช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านจะต้องดูแลสุขภาพของตัวท่านเองให้ดีๆ จะรับประทานอาหารอะไรก็ขอให้ระมัดระวังให้มากๆ โดยเฉพาะท่านที่มีโรคประจำตัวต่างๆนะคะ ภูมิแพ้ความดันไขมันช่วงระยะเวลานี้ท่านจะต้อง เคร่งท่านจะต้องเลือกที่จะรับประทานอาหารนิดนึงนะคะ มาที่การทำบุญกันบ้างค่ะ ช่วงนี้นะคะ การที่ท่านจะทำบุญ ถ้าท่านทำบุญที่เกี่ยวกับเด็กคนชราสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยหรือว่าสัตว์เลี้ยงที่ไม่มีคนดูแล จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับท่านมากๆ และก่อนที่ท่านจะออกไปทำบุญนอกบ้าน ก็อย่าลืมดูแล บิดามารดาของเราก่อนนะคะทำให้ท่านสุขกายสบายใจทำให้ท่านยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ และถ้าหากว่าท่านมีโอกาสได้เข้าวัดทำบุญ ก็ให้ท่านบริจาคเงินชำระหนี้สงฆ์แล้วก็บริจาคค่าน้ำค่าไฟก็จะดีเป็นพิเศษด้วยนะคะ ขอให้ชาวราศีสิงห์โชคดีมีความสุขค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวย กราบขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ ขอให้ทุกท่านนั้นสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ เดินทางไปไหนมาไหน ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย สวัสดีค่ะ